ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีพี่น้องๆอ้อยก็อ้อยซีผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็ค่ะเฮาค่ะมาด้วยขันแลเงินแลขันคำเมืองใต้เมืองห่มตุ้มเมืองไทยในวันเมื่อในวันที่ยี่สิบหกไหนค่ะในวันเมื่อในหนอขันแลเงินค่ะเงินไทยในแรงแลเงินมาน สี่สิบสองเปียหนึ่งบาทในแรงเลยสี่สิบสองเปียค่ะป้อลูกติงเงินมาใส่แรงเงินไทยซ้ำหนึ่งบาทในเดลัยปันเงินมานอยู่ สี่สิบเจ็ดจุดสามหก เปียนะคะอ๋อกำในเงินแขกค่ะหนึ่งหยวนอ่ะหนึ่งหยวนค่ะเนาะหนึ่งหยวนในแลกแรงเงินมานสองปาก ยนำค่ะสองปากสิบเจ็ดเปียปลูกติงเงินมาเสียแลเงินแขซ้ำในค่ะเนาะหนึ่งหยวนในเดลัยปันเงินมานอยู่สองปากเก้าสองจุดหกเก้าเปียในค่ะอ๋อ กำในเงินจากปานค่ะเนาะหนึ่งปากเยียนหนึ่งปากเยียนในเล็กๆเงินมันอยู่หนึ่งเฮงสามปากสี่สิบเจ็ดเปียปลูกดีเงินมาเสียและเงินจากปานซ้ำหนึ่งปากเยียนในเดเลยปันอยู่หนึ่งเฮงสามปากห้าสิบสามจุดเก้าเปียในค่ะกำในหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์หนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์แลกๆเงินมาหนึ่งเฮงแปดสิบหกเปียปลูกดีเงินมาเสียและเงินสิงคโปร์ซ้ำ หนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์ในเดเลยปันเงินมาอยู่หนึ่งเฮงปลายแปดสิบเอ็ดจุดห้าเปียในค่ะหนึ่งยูโรค่ะหนึ่งยูโรในแลกแลเงินมาหนึ่งเห็นเจ็ดปากสามสิบเก้าปลูกติงเงินมาเสแลเงินยูโรซ้ำหนึ่งยูโรเดไลปันเงินมาอยู่หนึ่งเห็นเจ็ดปากสี่สิบสี่เนี่ยค่ะอ๋อกำในเงิน ยู เอส ค่ะหนึ่งดอลลาร์ ยู เอส แลกแลเงินมาอยู่หนึ่งเฮงสี่ปากสามสิบปลูกติงเงินมาเสแลเงินดอลลาร์ซ้ำหนึ่งดอลลาร์ในเดไลปันอยู่หนึ่งเฮงสี่ปากสามสิบห้าจุดเจ็ดเนี่ยค่ะอันนี้เป็นขันแลกเงินตอนตาในวันเมื่อในค่ะ กำในเฮาค่ะเตอ่อนพี่น้องค่ะมาด้วยขันคำในวันเมื่อในค่ะเนาะขันคำในวันเมื่อในค่ะคำแตง อ่ะคอกสวยค่ะเนาะหนึ่งเกียบใน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่เฮงห้าปากวัดเนี่ยค่ะ สิบสามแสนแปดหมื่นสี่เฮงห้าปากวัดเนี่ยอ๋อกำในคำหางเคิงแซงงาแปเยค่ะเนาะ หนึ่งล้านสามแสนหกเฮงแปดปากเนี่ยค่ะ สิบสามแสนปลายหกเฮงแปดปากเนี่ยค่ะอ๋อกำแนวค่ะมาด้วยขันคำที่ในเมืองไทยขันคำที่ในเมืองไทยในค่ะเนาะคำแตง หนึ่งวาทค่ะเนาะหนึ่งวาทใน สองหมื่นห้า เฮงสี่ปากห้าสิบเนี่ยค่ะ สองหมื่นห้า เฮงสี่ปากห้าสิบเนี่ยอ๋อกำในคำหางเคิงซ้ำ สองหมื่นห้า เฮงเก้าปากห้าสิบเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นขันแลกเงินเมือง ขันแลกเงินค่ะเนาะขันแลกเงินและขันคำเมืองใต้เมืองห่มตมโฮมป้าถึงขันคำในเมืองไทยตอนตาในวันเมื่อในวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะอ๋อ พี่น้องค่ะคันแลเงินและคันค่ำในเฮาค่ะหลุดกว่าวันนึงค่ะเนาะเมื่อว่าในอำไลมาอ่านในปันพี่น้องเฮาในค่ะนะอ่าข้าว Hsai Mork Hom ในหางเฮียนไว้ว่าโอ้กำมาเตมาอ่านในปันพี่น้องค่ะคันแลเงินในหางเฮียนไว้เอาค่ะนะ <laughs> ก้อยก็ว่าโอ้มาลือเฮอกำในเสียวและรับกว่าในค่ะเนาะกับนั้นเลยเมื่อว่าในตั้นไลมาอ่านในปันพี่น้องค่ะคันแลเงินนี่แลตั้งคันค่ำในค่ะนะอ่าเมื่อวานในก็ขาดกว่าวันนึงในค่ะเนาะ เมื่อได้ได้ก็มาตรงตักมาอ่านในปันพี่น้องค่ะในค่ะเนาะตอนตักขันแลกเงินและขันคำเมืองใต้เมืองโฮมตุมในค่ะเนาะอ๋อค่ะยินชมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะย้อนให้กูก็อยู่หลีกินหวานและลอดเพกันเสกำค่ะอ๋ออ๋อค่ะไม่ทรงค่ะ